สวัสดีครับผมนายแจ็คพาเจ๊งปลาช่อนนาครับผม เฮ้ย มึงมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหหลุดครับอุ้ยสายย่อนเฮ้ยอุ้ย เอาไปแล้ว โอ้โหไซดีแล้วครับท่านผู้ชมเสี่ยวไหมครับ อุ้ยหลุดโอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ไซโลอีกแล้ว วันนี้แม่กูจะต้องได้ทำกับข้าว กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม แจ็คกี้ แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนายแจ็คพาเจ๊ง
I love you.
อ่ะก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ มากันแบบโอ้โหสลึมสลือเลยผมนะช่วงนี้นะฮะเป็นฤดูฝนนะและในฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่ใครหลายๆคนเนี่ยติดตามเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้แล้วก็อยากจะไปเล่นกับมันเหลือเกินนะฮะสำหรับนักตกปลานั่นก็คือปลาช่อนนาครับผมและในวันนี้ครับผมจะทำการไปตกปลาช่อนนานะครับไปลองสำรวจหมายว่าแถวบ้านผมเนี่ยแม่งจะเล่นได้หรือยังมันจะเล่นได้หรือมันเล่นไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเนี่ยเห็นว่ามันตกหนักมากๆนะครับเป็นสัปดาห์แล้วนะต้องลองดูว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่าถ้าไม่ได้เล่นก็คือกูก็เจ๊งอ่ะนั่นแหละนะฮะ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วเจอแบบนักตกปลาหลายท่านมากนะฮะตีช่อนข้างทางนะที่เป็นนาน้ำท่วมเยอะมากๆผมก็เลยสงสัยว่าเอ้ยผมจะได้เล่นแล้วหรือยังวะค้นหาดูนะครับว่านาที่ผมเห็นว่ามันท่วมๆเนี่ยแล้วก็มีนักตกปลาเข้าไปทำการกระนุยธงปลาช่อนในนาเนี่ยผมจะสามารถไปเล่นกับเขาได้หรือเปล่าแต่ดูจากทรงแล้วเหมือนหมายจะแตกไปแล้วนะแต่ก็ต้องลองดูว่าเผื่อจะมีตัวแวะมาทักทายแล้วก็กัดบ้างนะฮะเดี๋ยวเราทำการไปลุยของเรากันดีกว่าทุกท่านไป let's go โอ้โห มาก็หมายนี้นะฮะจะเป็นหมายแรกเลยที่ผมเห็นว่ามีคนมาตกนะฮะน้ำเพิ่มสูงเยอะมากนะครับนาตอนนี้คือน้ำแบบเพิ่มแบบพูนเลยนี่ว่าจะแวะไปส่งของสักหน่อยนะฮะตอนนี้ก็แวะตกปลาสักนิดนะเหยื่อที่เราจะเล่นกันวันนี้นะครับก็จะเป็นพริมเจอรี่นะฮะ เจอรี่ JR นะฮะแล้วก็จะประกบคู่กับ Rocket Jig นะฮะขนาด 2O นะน้ำหนัก3กรัมนะฮะหลายท่านอย่างที่ผมบอกนะฮะหลายท่านถามว่าน้าแจ็คทำไมน้าแจ็คเล่น 2O ว่าไม่เล่น 1O ผมคิดว่า 2O เนี่ยเป็นน้ำหนักกำลังดีสำหรับเจอรี่นะฮะอ่ะเกี่ยวไปนะผมจะเกี่ยวข้างนะครับเรียบร้อยก็จะได้พิมพ์เจอรี่นะฮะประกบคู่กับ Rocket Jig นะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้วันนี้เราก็มากับเจ้า ซอนดะนะฮะเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีอีกนะฮะกับคันซาโบทานะฮะวินลันเนอร์นะฮะอ่ะมาลองดูกับหมายนี้ก่อนเลยน่าจะมีตัวแบบ ขึ้นเรื่อยๆนะที่นี่จิบเรื่อยๆแต่ไม่รู้จะกัดไหม ต้องลองตีข้างๆดูก่อนนะอย่าเพิ่งตีไปกลางพอขึ้นจิบแล้ว น้ำท่วมสูงแล้วเนี่ย แหม่ รู้สึกว่านานี้นี่ น่าจะแตกไปแล้วเพราะว่าผมเห็นทุกวันอ่ะคนมายืนตกกันทุกวันอ่ะตรงนี้โอกาสหมายแตกค่อนข้างสูงเลยไปเดี๋ยวย้ายโลฮะ อะไรวะเนี่ย มีหุ่นในนี้ด้วยหุ่นโชว์เสื้อผ้า มีแค่ท่อนล่าง ไป คนผมเห็นปลาช่อนเห็นไหมเห็นขึ้นน้ำไหม ขยับอยู่ในบัวนะฮะใต้บัว ผ่านหัวแล้วยังไม่กัด เฮ้ย คลื่นอะไรวะว่ามันไม่ใช่คลื่นเหยื่อกูแล้วเมื่อกี้ ไล่มาน่ะ ไม่ยอมกัดนะครับ อุ้ย เฮ้ย กัดไม่โดน โอ้โห ไป เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันดีกว่ามันเสียเวลานะเพราะข้างหน้ามีได้ลุ้นเยอะกว่านี้ ตรงนี้มันพอไปวัดไปวาได้ว่ะ ปัญหาระดับชาติกูมาอีกแล้ว พวกฟางติดเหยื่อ เฮ้ยนาน้ำมันเล่นได้แล้วนะเนี่ย ขึ้นจิบตรงนั้นวะ อะไรของมึงอะเนี่ยพันอะไรกันเนี่ยโอ้ เนี่ยกูไม่เข้าใจว่ามึงจะพันเพื่ออะไรเนี่ยไอ้ปลายอย่างเงี้ยงงชิบหายเลยมึงพันได้ยังไงวะเวลาเก็บเหยื่อเข้ามานะเหยื่อมันจะควงๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบมาพันตรงปลายไกลเว้ยแล้วมันก็ยุ่งยากเนี่ยต้องมานั่งแกะต้องมานั่งหาไอ้นี่ให้เจอเนี่ยแล้วผมบอกเลยผมเคยเจออาการแบบเนี้ยตอนผมตีแบบตีปลาช่อนแล้วแบบปลากำลังกัดดีๆเลยหรือว่าบางทีแบบวัดปลาแล้วเป็นอย่างเงี้ยเคยไหมวัดปลาแล้วแม่งพันอย่างเงี้ยเลยพันเป็นปมอย่างเงี้ยเลยผมเจอบ่อยมากผมเคยหงุดหงิดถึงขั้นแบบว่าตัดสายทิ้งเลยอะ แล้วกูกำลังจะตีปลาจิบเลยปลามันจิบแล้ว อุ้ย มา มึงมา มึงมาอุ้ยอุ้ย โอ้โห จังหวะโบ๊ะบ้ามากครับทุกท่าน โอ้โหเรียบร้อยนะครับช่อนนาอู้ไซส์ดีด้วยว่ะเฮ้ยกลับบ้านดีครับไซส์นี้โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ ช่อนนานะฮะเหยื่อหลุดเลยโอ้โหตีลงไปก็ออกมาเนิบๆนะครับปั๊บเข้าให้นะฮะนี่นะฮะ ช่อนนาตัวแรกของผมนะฮะปีนี้นะฮะ <laughs> ไซส์ประมาณอุ้ยอ้วนเลยอะอ้วนมากอะท้องอ้วนแบบกำลังดีเลยตัวนี้ก็จะประมาณสัก7 ขีดนะฮะหนักเลยอะไซส์แบบอร่อยเลยไซส์นี้เสร็จไปนะฮะสำหรับพริมเจอรี่นะฮะกับ Rocket Jig 2O นะฮะได้ขายของกันเลยทีเดียวกูนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะว่านาแบบนี้จะมีนะตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีนะมันเป็นนาที่แบบว่าไม่มีคลองเชื่อมไม่มีอะไรเลยนะทุกท่านแต่ผมสังเกตว่าฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นเหมือนบ่อบัวนะผมก็เลยเอะใจแล้วก็เลยลองตีดูเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันจิบตอนที่ผมนั่งแก้สายอยู่นี่แหละมันจิบผมก็เลยแก้เสร็จปุ๊บตีไปตรงนั้นอ่ะย้ำไป2ไม้นะฮะตั้มเขาให้นะฮะวัดตอนแรกนะฮะหนักผมคิดแล้วมีอยู่2อย่างไม่ติดผักก็ต้องติดปลานี่แหละนะแต่พอมันดิ้นปุ๊บผมรู้เลยว่าผมโดนละได้ปลาแน่นอนไปเรียบร้อยตัวนี้กลับบ้านนะผมไปเจ้าคือผู้ถูกเลือกเจ้าคือผู้ถูกเก็บกลับบ้านน้ำค่อนข้างเหม็นนะเนี่ยเจ้าของนามองกูเลยไอ้เหี้ยกูดักมาตั้งนานกูไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่แม่งมาตกเสือกได้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อด้วย เหมือนเดิมนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะเกี่ยวข้างนะจะโอเคที่สุดนะฮะตัวเบ็ดการเปิดของตัวเบ็ดเนี่ยสำหรับผมกำลังโอเคนะแล้วก็ action เสียงเนี่ยจะออกมานะฮะสำหรับ Rocket Jig ขนาด 2O นะใส่กับ Jerry JR นะฮะพูดไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะว่าถ้าเล่น Jerry กับ Rocket Jig นะฮะเกี่ยวข้างเชื่อผมนะฮะจะเกี่ยวบนก็ได้แต่ว่าเกี่ยวบนผมรู้สึกว่าตัวเบ็ดมันเปิดง่ายไปหน่อยบางทีตีไปแล้วไปเจอพงเจอผักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากระชากคันเบาๆนิดนึงเงี้ยตัวเบ็ดมันเปิดนะเปิดง่ายนะคิดว่าไม่โอเคเท่าไหร่เกี่ยวข้างดีกว่าแอคออกดีกว่าแล้วมันตรงด้วยประเด็น เดินเดินมานี่ก็เสียวปิงดูดตีนที่หายเลย นี่ผมก็ไล่หาปลาช่อนอยู่นะผมยังไม่เจอตัวจิบเลยนะ ยังไม่เห็นอาการแบบปลาขยับหรืออะไรเลยนะพยายามมองอยู่ดีนะลมมันไม่ค่อยแรง น้ำมันยังนิ่งอยู่ คลื่นน้ำมันลมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ อ๋อนี่เปล่าวะปลามันหลุดมาจากนี่เปล่าวะนี่เนี่ยเป็นบ่อบัวนะฮะ เนี่ยเป็นเหมือนเป็นบ่อบัวน่าจะบ่อเขาเลี้ยงปลานะฮะเราจะไม่ยุ่ง จะตก ตกใจ จะตกแค่ในนานะฮะดอกไม้เหรอเฮ้ย โอ้ยอยู่ข้างหน้ากูเลยนี่หว่า จิบแล้วฮะตัวนึง มึงนี่เอง ตีไปปุ๊บแม่งขยับเมื่อกี้กูก็นึกว่าตัวใหญ่โดดเป็นจิงโจ้เลยดงดง โอ้ตายแล้วจบเลย ผมนึกว่าตัวใหญ่มันขยับเมื่อกี้ ช่อนวินวอล์ก โอ้โหหลุดครับโอ้ย สายย่อน ปลากัดผมแล้วเมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วยโอ้เสียดายสายย่อนนะฮะสายย่อน โอ้ดูฟันดิ สายย่อนอยู่นะฮะ ผมลืมกอให้ตึง ว่าแล้วมันต้องแอบอยู่ตรงนี้ผักบัวเนี่ย เฮ้ยอุ๊ย เอาไปแล้ว โอ้ยตัวที่สองจัดไป มีกี่ตัววะเนี่ยอุ้ย โอ้โหไซส์ดีแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเข้าตากรรมการไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเหมือนมันเคยโดนมาแล้ววะโอ้โหไซส์ดีแล้วนะอู้หุยโลเลยว่ะอุ้ย เอ้ยใจเย็นโอ้โหไซส์โลเลยนะฮะตัวนี้ วิ่งมาดูดเลยนะโอ้โห โลเลยนะฮะตัวนี้ สุดยอดว่ะเหยื่อกูไปไหนวะนี่นะฮะปลาช่อนอีกตัวหนึ่งนะฮะดูถึงความใหญ่นะฮะ ดูดิ ช่อนนานะฮะ สุดยอด นะเสร็จเจอรี่นะฮะ JR นะฮะ Rocket Jig 2O นะเป็นไง ตึงเลยตัวนี้โอ้โหตัวนี้ส่งไปเลยนะให้วิ่งแป๊บหนึ่งนะ แล้วค่อยหวด ไปเอาปลาออกกัน โอ้ยวันนี้ไม่เจ๊งแล้วเว้ย2ตัวเลยว่ะ เสียงเขาดังจังมารถเขาเนี่ยแม่ท่านผู้ชม ช่อนนานี่มันได้เล่นจริงๆนะโอ้ดีนะผมมาวันนี้เป็นวันนี้วันพุธนะฮะผมเห็นแล้วว่าวันอาทิตย์คนมาเยอะก็เลยเลือกวันเป็นวันธรรมดานะแล้วก็รอฝนหยุดให้แดดออกนิดๆนะฮะวันนี้ก็ฝนไม่ตกนะฮะแดดออกนิดหน่อยนะฮะเหมือนอารมณ์แบบให้ปลาพักฟื้นนะเพราะว่าผมไปตกมาหลายที่เนี่ยแม่งเงียบมากนะฮะมันมีตัวแต่มันไม่ยอมกัดนะฮะได้เล่นตรงกอบัวนะฮะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเก็บปลาก่อน ปลดเบ็ดปลาช่อนก็ต้องระวังนะฮะ นี่นะฮะสะบัดอย่างนี้นะฮะระวังนะฮะตัวดีเลยนะสะบัดอย่างเงี้ย เข้านิ้วกันมาไม่รู้กี่คนแล้วนะฮะต้องระวังเลย Rocket Jig นี่ก็คมจริงๆเลยนะฮะเข้าไปไม่ยอมออกอ่ะไปตัวที่สองนะฮะโอ้ดูขนาดมันนะฮะ เนี่ยเทียบกับแขนผมอะ ดูดิมันใหญ่กว่าแขนผมอีกอะ นี่คือโลแน่นอน ลุยกันต่อ นาเดียวเสียวเสียวยาวๆเลยกูมันมี2ตัวแน่เลยมันไม่ใช่ตัวเดียวป่านนี้ตาเอ็มกูดีใจชิบหายเลยได้ขายของแล้วโอ้โหแจ็คนายใช้เหยื่อของเราแล้วนายได้ปลาด้วยเหลือจะเชื่อแบบอย่างนี้เราได้ขายของแน่นอนแบบนี้เราต้องพูดว่าเสียวไหมครับ เผื่อมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งเว้ยไอตัวนี้ตัวที่สองนี่มันมากัดผม ไอตัวแรกผมทำหลุด เผื่อมันยังซ้ำนะแต่ว่าปลาช่อนนี่โดนทีนี่เข็ดเป็นวันก็มีนะถ้ามันไม่หิวจริงๆมันไม่มาซ้ำหรอกเพราะผมเคยตกตัวที่มันหิวจัดๆอะ เหยื่อยังอยู่ในคออยู่เลย วันนี้สีส้มหมานว่ะ มันน่าจะหลุดมาในบ่อนี่แหละครับปลา หลุดเข้ามาในนานะ ผมคิดไว้นะ หมายที่ผมตกอยู่เนี่ยก็จะเป็นหมายเส้นหลังลำลูกกานะฮะเดี๋ยวจะหาว่ากูหมกหมายกลัวทำหมายแตกหรืออะไรคือกูไม่กลัวหรอกคือใครจะมาตกก็มาตกเลยมันเป็นหมายแบบว่าใครๆก็แวะตกได้อะทุกท่านคือบางหมายที่ผมไม่ได้บอกอะมันไม่ได้มีเหตุผลว่ากูกักกูไม่รู้ <laughs> คือผมไม่รู้ว่าหมายมันชื่อว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบางทีผมไปตกอะผมก็ตามคนอื่นไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถามก็ตกอย่างเดียวอะคือไม่ได้โฟกัสว่าหมายต้องเป็นแบบนี้นะหรืออะไรคือแบบอยากตกอะอยากตกก็ตกไปเลยที่ตรงไหนน่าตกก็ตกประมาณนี้นะฮะแล้วเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นหลังลำลูกกานะฮะอยู่ประมาณคลอง9คลอง10นะที่ผมอยู่นะตอนนี้นะเฮ้ยขยับว่ะ ที่ขยับเลยลอง search ไปใน Google ครับว่าลำลูกกาแล้วก็ดูเส้นหลังมันจะมีถนนแบบติดเส้นหลังอีกทีนึงตรงนี้จะเป็นแบบเป็นชุมชนนะเป็นเขตชุมชนแบบว่า นาแบบรอบข้างทางเลยนะฮะแล้วประเด็นคือนาตรงเนี้ยหลังตรงเนี้ยมันจะเป็นคลองนะฮะเป็นคลองลำลูกกาอย่างเงี้ยซึ่งพอมันเป็นคลองนะฮะน้ำมันก็จะเข้าเวียนเข้าออกตลอดเวลานะฮะทีนี้ก็ปลามันก็จะได้เล่นเรื่อยๆยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนนะฮะปลานานี่ได้ลุ้นตลอดนะได้เล่นตลอดนะที่นี่นะ บ้านผมเนี่ยโชคดีเลยตอนแรกผม เมินที่นี่นะ แต่พอผมลองมาเล่นลองเห็นนักตกปลาหลายท่านมานะผมก็เริ่มเอะใจแล้วก็เลยมาลองเล่นดูปรากฏว่ามันก็ได้เหมือนกันดีกว่าแต่ก็เลือกดีๆนะตรงไหนเขาปักป้ายไว้ว่าห้ามตกก็อย่าไปตกเลยนะจะมีป้ายอยู่ประมาณ 4-5 จุดแต่ไอ้ 4-5 จุดที่ว่านี่คือโหสวยมากเลยนะปลาช่อนนี่จิบดีชิบหายเลยเดี๋ยววันอาทิตย์อะนาๆจะเห็นแบบว่านักตกปลายืนกันเรื่อยๆเลย ขับมอเตอร์ไซค์ตกกันอยู่เมื่อกี้ผมเก็บปลาผมก็เห็นนักตกปลาหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปมีแวะเวียนมาเรื่อยๆฮะที่เนี่ยเดี๋ยวเราย้ายโลกันดีกว่าทุกท่าน ตรงนี้ก็น่าจะมีอยู่มีเรื่อยๆแหละตรงนี้เดี๋ยวมันก็หลุดเข้ามาใครมาซ้ำก็ขอให้มันหมานครับทุกท่าน ตรงนี้ผมก็เอามาแล้วตัวหนึ่งฝั่งละตัวตีละเอียดอะตีแบบละเอียดยิบเลย ไล่ตีตั้งแต่แบบ หัวยันท้ายอย่างเงี้ยซ้ำจุดละ 2-3 ไม้อย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ผมไม่ตีเพราะว่ามันมีฟางเน่าเยอะนะแล้วมันติดไอ้นี่กิฟผมเนี่ยมันชอบติดกิฟปัญหาระดับชาติเลยเนี่ยตอนนี้ อุ้ยหลุด โอ้ยเสียดายโถ่เอ้ย ผมกำลังเดินกลับเลยกำลังจะเดินกลับไปที่รถก็เลยตีแบบตีเล่นๆล้อๆไปมากัดตัวหนึ่งนะฮะตัวเล็กนะ โอ้ตัวเล็กจริงๆด้วยมาตบเหยื่อผมแล้วผมวัดแล้วเหมือนจะอยู่นะแต่ไม่อยู่น่าจะแรงยังไม่พอไอเราก็กลัววัดแรงแล้วคันจะระเบิดด้วยมันเป็น6-14เองตีไปนะฮะพุ่งมาใส่เฉยเลยงงเลยเนี่ย มันมีเรื่อยๆเว้ย ให้กูไปเล่นตรงอื่นบ้างเถอะ เจอนาน่าสนใจอีกนานึงเลยนะฮะตอนนี้ ประเด็นคือเห็นช่อนจิบด้วยนะฮะ ไม่รู้จะได้ตัวไหม จิบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นตัวเล็กนะฮะ ตีเข้าไปตรงข้าวดูเผื่อจะมีตัวมาต้อนรับแอบอยู่แถวๆนี้แหละไม่ไปไหนหรอกอยู่ในพุ่มข้าวนะ ถ้าเพื่อนๆมองในน้ำนะถ้าตอนนี้ผมใส่แว่นเนี่ยผมจะมองเห็นเลยว่ามันจะเป็น แบบพวกข้าวพวกไอ้ฟางอะที่มันอยู่ใต้น้ำอะแล้วมันจะมีช่องเป็นวงๆของมันอะ ไอ้จุดนี้เนี่ยแหละ ชอบไปแอบมันอยู่ใต้ล่างอะถ้าตีไปข้างบนแล้วค่อยๆแบบกอกลับมาเนิบๆมีโอกาสนะที่มันจะ สวนขึ้นมาจากน้ำอะแล้วมากัดอะมันอยู่ใต้ล่างเงี้ยมันจะสวนขึ้นมาแบบฟึบขึ้นมาเหยื่อเรามันวิ่งอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยปลาอยู่ข้างล่างเงี้ยพอเหยื่อเราผ่านไปเคาะๆตรงเนี้ยกระดิกแล้วค่อยๆลงน้ำเงี้ยปลามันเห็นมันว่ายมันสวนขึ้นมากัดเลย จังหวะนี้แหละโคตรตื่นเต้น ผมบอกเลยเสียวกับทุกองค์ปะเหงาครับทุกท่าน เงียบเลยนานี้หมายสุดท้ายนะฮะกลับมาซ้ำหมายเดิมนะฮะนะตรงอื่นเงียบกิ๊บเลย นะ กลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับมาเอาตัวที่หลุดไปหน่อยเผื่อยังมีใจพอมากัดนะ เดี๋ยวมันก็หงุดหงิดละอีกสักพักหนึ่งอะ แบบโอ้ยอะไรนักหนาวะมาตรงนี้เนี่ยโอ้ยเดินไปได้ปะวะตรงนั้น ไปเดินได้วะ โอ้โหท่านผู้ชมโอ้ไซโลอีกแล้ว โอ้โห แม่มีแต่ตัวตึงๆนะฮะตรงนี้ เดินมาทีเดียวกูรวยเลย โอ้โห หมายเดียวก็เสียวได้เรียบร้อยนะฮะไปอีกตัวนะฮะโอ้โห แม่วันนี้กูโคตรหมานอ่ะโคตรรวยอ่ะ3ตัวปกติผมตกปลาไม่เคยได้เกิน2ตัวเลยนี่3แล้วนะฮะงัดขึ้นมา3ตัวแล้วนะและไซส์ดีทุกตัวด้วยไปแล้วนะฮะสำหรับครีมเจอรี่นะฮะ JR นะฮะกับ Rocket Jig 2O นะฮะกับปลานานะฮะช่อนนาแบบนี้นะตึงๆเลยนะฮะ แม่ วันนี้แม่กูจะต้องได้ทำกับข้าวเรียบร้อยช่อน3ตัวนะฮะตึงๆเก็บปลากันนี่ตัวเบ็ด Rocket Jig ก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่เลยนะฮะ3ตัวแล้วนะ โอ้โหตัวเบ็ดยังคมอยู่เลยนะได้ลุยต่อนะฮะเทียบกับแขนผมคือจะเท่าแขนผมแล้วมันไปแอบกันอยู่ตรงนู้นนะฮะกัดน้ำแตกเลยฮะ ผมเห็นว่ามันจิบอยู่ข้างในเยอะผมก็เลยเดินเข้าไปในป่าไง วันนี้ก็3แต้ม นอๆนะฮะแบบนี้ต้องพูดว่า เสียวไหมครับรวยเว้ยจะบอกรวยเว้ยตึงๆทั้งนั้นแต่ละตัวตอนนี้ผมก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับพร้อมกับน้ำที่ท่วมผมกลับมาผมแวะเซเว่นซื้อน้ำกินและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถผมครับ
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
ฮะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเสียงดิสผมมันดังแชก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 อยู่ก็งงอะไรวะพระเบรกหลุดโอ้ตายแล้วกู ก็เดี๋ยวต้องซ่อมนะฮะตกปลาไม่เจ๊งนะฮะแต่รถกูเจ๊งแทน ก็นะครับแล้วนะหลังจากที่ไปตกปลามาก็อย่างที่เห็นเราก็ได้ในวันนี้นะฮะ3ตัววันนี้ผมไม่เจ๊งนะครับอุ้ยโคตรดีใจเลยทุกท่านปลานาปีนี้ผมนึกว่าผมจะไม่ได้เล่นซะแล้วนะได้เล่นนะโอ้โหสุดยอดมากนะฮะผมบอกเลยว่าปลานานี่เป็นอะไรที่ไม่ได้ตกยากและก็ไม่ได้ตกง่ายจนเกินไปนะครับมันเป็นปลาที่แบบว่าคุณไปเล่นตรงไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอแน่นอนสำหรับปลานาหมายที่คิดว่าไม่มีปลาเนี่ยมันก็มีโผล่มานะสำหรับนาเนี่ยอย่างที่ทนายผมได้บอกครับว่าช่วงหน้าฝนแล้วนาน้ำท่วมเนี่ยปลาช่อนมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะมากันเยอะแยะมากเลยเข้ามาแบบออกันเต็มไปหมดเลยนะฮะสรุปนะฮะก็คือแถวบ้านผมเนี่ยนาน้ำท่วมเริ่มได้เล่นแล้วนะฮะแต่จริงๆต้องรออีกสัปดาห์หนึ่งแบบนี้แจ่มเลยจะแจ่มว้าวเลยได้เล่นเกือบทุกนาแน่นอนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กับผมด้วยและที่สำคัญฝากหมวก JKF ตัวใหม่นะครับแล้วก็พวงกุญแจ JKF รวมทั้งเหยื่อกบยางพาเจ๊งและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เป็นสินค้าของ JKF ฝากเอาไว้ด้วยนะครับลาก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรกูไม่บอกมึงหรอกไป